เรามาตรงนี้เริ่มหลุดนี้ไปกันใหญ่เลย ลงมาสัญญาณขายขาย ถ้าไม่ขายก็เหนื่อย ลงมาถึงนี่ เอานี้เราจะเอาตรงนี้เป็นตัวตั้งตัวแรกกราฟล่าสุดเพราะฝั่งซ้ายไม่มีตัวอย่าง ทีนี้หุ้นมันขึ้นแล้ว ทีนี้หุ้นขึ้นแล้ว ถึงแนวรับให้ซื้อหน้าแปดหน้าหน้า หน้าเก้าหน้าสิบบอกให้ซื้อ เอาลงมาอันนี้มาเริ่ม ไซด์เวย์ละ นิดหนึ่งไม่กี่วันแล้วก็หาแนวรับอยู่แถวนี้นี่ตัวตั้งแนวรับอยู่นี้ ใกล้สุดที่ใกล้สุดคือตรงนี้ แต่กล้าซื้อหน้าเก้าหน้าสิบก็ขึ้นไป กำไร มาถึงตรงนี้หลุดแนวรับแล้ว ตรงนี้หลุดแนวรับแล้ว จริงๆตรงนี้มีแนวรับอยู่ใกล้ๆคือตรงนี้เนี่ยตรงนี้อันนี้เป็นแนวรับอันหนึ่ง หลุดอีก หลุดอีกก็ลงมาหาอีกอันนี้แนวรับนี่แถวนี้ ลงมาแถวนี้ แถวนี้ อ่า หลุดแนวรับ เกิดสัญญาณขายขายลงมา เจอแนวรับใหม่เด้งขึ้นไป หลุดแนวรับเกิดสัญญาณขายตอนนี้มาเจอไซด์เวย์ตรงนี้แหละ แนวรับตรงนี้เพียบ ตรงนี้แถวนี้แนวรับเพียบ เพราะฉะนั้นตรงนี้ห้ามหลุดเด็ดขาด ถ้าหลุดก็ไม่เป็นไรหลุดมาแล้วก็หาแนวรับใหม่ก็มาดูแท่งที่ใดสุดก็ตรงนี้ ในบริเวณนี้เริ่มเป็นแนวรับหมดแล้วตรงนี้ โอเค ทีนี้มาดู ตำราอีแร้ง ที่บอกว่า ราคาหุ้นหลุดแนวรับ จะเกิดสัญญาณขาย กฎมีว่าให้ขาย ปกติ โดยส่วนตัวแล้วเวลาซื้อหุ้น ชอบซื้อหุ้นในราคา ที่ลงมาเยอะๆราคาต่ำๆเพราะฉะนั้นในส่วนตัวแล้ว ถึงแม้หลุดแนวรับมาก็จริง ส่วนใหญ่ก็จะไม่ขาย จะใช้วิธีซื้อเฉลี่ย วิธีการก็คือ หาจุดที่เป็นแนวรับ ซึ่ง มันจะเป็นการบรรยายหน้าที่สิบสามและสิบสี่ อันนั้นเอาไว้เดี๋ยวถึงเวลาจะบรรยายอีกทีหนึ่ง ว่า ราคาหุ้นหลุดแนวรับมันจะไปทางไหน จะมาบอกวิธีที่เคยใช้ และใช้มาตลอดก็คือ ถึงแม้ราคาหุ้นหลุดแนวรับเกิดสัญญาณขาย กฎมีไว้ให้ขายก็จริง แต่โดยนิสัยส่วนตัวแล้วชอบหาหุ้นต่ำๆราคาถูกๆซึ่งมันต่ำอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น การที่รับราคาหุ้นต่ำๆมาแล้วแล้วคัดทิ้งขายทิ้ง อาจจะทำให้เสียหายได้ ส่วนใหญ่ที่ใช้ส่วนตัวก็คือซื้อถัวเฉลี่ย ฉะนั้นจะยกตัวอย่างกรณีนี้ สมมุติว่า ซื้อแถวนี้ก็แล้วกัน หุ้นแถวนี้แล้วกัน ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะดู เครื่องมืออื่นประกอบอาทิเช่น สโต อาร์ เอส ไอ เอ็ม เอ ซี ดี แม่น้ำภูเขา อันนี้ยังไม่บรรยายเพราะว่าเอาไว้ใกล้ๆก่อนจะบรรยายอธิบายให้ฟังว่าทำไม ถึงได้กล้าซื้อขณะที่หุ้นลงลง ไอ้ตรงนั้นจะเป็นส่วนประกอบในการตัดสินใจ อันนี้สมมุติเล่นๆว่า ถึงแม้กฎบอกให้ขาย ในส่วนตัวแล้วใช้หลักการซื้อเฉลี่ยสมมุติ เล่นๆว่าซื้อตรงนี้ ซื้อตัวนี้ตรงนี้เป็นแนวรับเดิมแล้วมันหลุดลงไป ไม้แรก ก็เราเฉลี่ยราคา เพิ่มอีกสักปกติเวลาจะซื้อหุ้น จะตั้งเงินสำรองไว้อย่างน้อยมี สี่ห้า ไม้ สมมุติเราไม้แรกตรงนี้ ไม้สองเรามาซื้อแถวนี้ สมมติไม้สองซื้อแถวนี้ หลุดอีก ตรงนี้ ถ้าดูกราฟเต็ม เชื่อว่า ทั้งสโตทั้ง อาร์ เอส ไอ ทั้ง เอ็ม เอ ซี ดี ทั้งแม่น้ำภูเขา น่าจะมีสัญญาณ ซึ่งอยู่ในกฎ คัมภีร์และหน้าที่ สี่สิบเจ็ด กฎในการซื้อ ก็หมายความว่า เมื่อทุกอย่างตามเครื่องมือ ที่ระบุไว้ สามารถ ทำให้เรากล้าตัดสินใจได้ว่าณขณะนี้เวลานี้ ถ้าซื้อเฉลี่ยราคาแล้ว อาจจะไม่เสียหาย ถ้าเราจะ ไม่ขาย ตามกฎที่เขียนไว้ โดยใช้หลักการซื้อถัวเฉลี่ย สมมุติเราซื้อตั้งแต่นี่ ตั้งแต่นี่แต่นี่สามไม้ คร่าวๆตาม ตามกราฟ อาจจะ อาจจะบอกเอ๊ะ เพราะว่ามันกราฟมันออกมาแล้วเห็นชัดเจนแล้วถึงได้ บรรยายอย่างนั้นจริงๆก็คงไม่เพราะว่า โดยหลักการแล้วก็จะหา เครื่องมืออื่นประกอบร่วมกันเอาตามนี้แล้วกันว่าเป็นการลักษณะแบ่งเฉลี่ยสามไม้ โดยที่ไม่ได้ขาย ตาม คัมภีร์ อันนี้เป็นเทคนิคอีกอันหนึ่งที่จะบอกว่า หลายคนชอบพูดว่าคัดทิ้งไหมคัดทิ้งไหม โดยส่วนตัวแล้วไม่ค่อยชอบซื้อหุ้นแล้วคัด ส่วนคนที่คัดนี้ สันนิษฐานว่าอาจจะซื้อหุ้นในราคาที่สูง ซึ่งถ้าไม่คัดมีสิทธิ์ติดดอยได้สูง ซึ่งถ้าไม่คัดมีสิทธิ์ติดดอยได้ และนาน ส่วนเรานี้ซื้อในราคาต่ำแล้ว ถึงแม้ไม่คัด เราก็มั่นใจและเชื่อว่า หุ้นราคาณขณะนี้มันต่ำแล้วถ้าลงไปแล้ว ถ้าเราขายแล้วก็ไม่ต้องซื้อหุ้นตัวนี้แล้ว โอกาสไม่ต้องกลับมาซื้อหุ้นตัวนี้อีกรอบแล้ว คงต้องทิ้งหุ้นนี้ไปเลย สมมติเราซื้อเฉลี่ยสามไม้อย่างที่บอก เห็นตามกราฟไหมขึ้นไปแล้ว ส่วนนี้เราเชื่อว่าเรากำไรแล้ว เฉลี่ยมาแล้วตรงนี้สามไม้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ขายนี้กำไรแล้ว เอาลงมาใหม่กับสัญญาณขายอีก สมมติเราขายแล้วเราไม่ซื้อ เรามาซื้อหาแนวรับก็แถวนี้แนวรับแรกเหมือนเดิม ตำแหน่งแรกที่เคยซื้อ อ่าเราซื้ออีกหลุดอีก อ่ามาตำแหน่งเก่าเราเลยตรงนี้สอง แล้วก็สามแถวนี้ เห็นไหม เหมือนเดิม ถ้าเรากล้าซื้อ โดยที่เราไม่คัดทิ้ง หลักการก็คือ ดู เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ เอส ไอ สโตแม่น้ำภูเขาประกอบ ตามคัมภีร์มาหน้า สี่สิบเจ็ด เราก็สามารถมาใช้ได้ โดยที่ตรงนี้อาจจะเป็นข้อยกเว้นหน้า สิบเอ็ด และหน้า สิบสอง ในกรณีที่เราหาซื้อหุ้นในราคาต่ำๆเราไม่ ราคาหุ้นหลุดแนวรับจะเกิดสัญญาณขายเราไม่ขายก็ได้เราแหกกฎตัวนี้ได้ ถ้าเรามั่นใจว่า ราคาหุ้น ที่เราซื้อนั้นอยู่ในระดับที่ต่ำแล้ว สมมติเราซื้อกลับมาซื้อใหม่เห็นไหมขึ้นไปแล้ว อ่าหลุดมาหลุดมาตรงนี้เราไม่เราไม่ซื้อละเราไม่ซื้อละเรามาหาใหม่ที่เก่าเราเนี่ยที่เก่าเราแถวนี้ นี่ที่เก่าเราเนี่ยเอามาแถวนี้เรากล้าซื้อหน่อยอ่าตรงนี้รับอีกนี่ แถวนี้รับอีก ใกล้แล้วเนี่ยนะเอาอยู่แล้วเนี่ยนะเริ่มแล้วดีดแล้วตอนนี้ดีดกำไรหมดแล้ว ขึ้นไปใหม่เอาขายเนี่ยแนวรับเดิมแนวรับเดิมไปหมดเลยเนี่ยแนวรับเดิมเพียบเลยตอนนี้ ขึ้นไปขายกำไรแล้ว เนี่ยขึ้นไป ขายกำไรขึ้นไปขายกำไรอ่ะหลุดมาใหม่เราหาใหม่หาแนวรับใหม่ นี่แนวรับกลับมาตรงนี้แหละ อันนี้เริ่มหาแนวรับแล้วเนี่ย แต่อันนี้เป็นแนวรับเพียบแล้วเพราะฉะนั้น ลองดู วิธีการต้องขาย ตามกฎ ซึ่งถือว่าเป็นการแหกกฎ หน้า สิบเอ็ด สิบสอง ได้อยู่เหมือนกัน อันนี้เป็นข้อยกเว้นกรณีที่ เราหาซื้อหุ้นในราคาที่ต่ำส่วนราคาที่ต่ำอย่างไร เราต้องไปประกอบดูเครื่องมืออื่นๆร่วมกัน ดูสโต ดู อาร์ เอส ไอ ดู เอ็ม เอ ซี ดี รวมแม่น้ำภูเขาตาม หน้าที่ สี่สิบเจ็ด เดี๋ยวเอาไว้ใกล้ๆสรุปเรื่องยอดอีกที อันนั้นเอาไว้บรรยายจนครบทุกหน้านั่นแหละ ถึงจะ